ฮัลโหลฮัลโหล อ่ะสวัสดีครับผมวันนี้มาชมลูกของคุณพ่อคอปบ้านะครับผมเป็นน้อง Black Tan นะครับอ่ะคนนี้จะออก Black Tan มากกว่านะครับคนนี้จะใช้คำว่า Black Tan มากกว่าแต่ว่าคนนี้จะออกเป็น Black Silver นะครับ Black Silver คือจะเงินเงินมากกว่าอ่ะเดี๋ยวผมพูดถึงน้องคนนี้ก่อนแล้วกันน้อง Black Tan คนนี้นะครับก็พี่น้องกันสองคนก็สวยคนละแบบแล้วก็สวยแตกต่างกันอย่างคนนี้ก็เกรดสวยน้อยหน่อยคนนั้นก็สวยเยอะหน่อยนะครับเรามาดูน้องคนที่สวยน้อยกว่าว่ามีข้อจุดด้อยจุดเด่นอะไรยังไงบ้างเรื่องขนสำหรับลูกคอปบ้าผมไม่ค่อยห่วงนะครับขนเยอะมาก พอน้องปอมที่ขนเยอะแล้วทำให้ขาใหญ่นะครับผมขาเนี่ยใหญ่เพราะขนไม่ได้ใหญ่ที่กระดูกนะครับสังเกตว่าน้องปอมที่ขนทิ้งๆขนยาวๆแล้วขนแสกลงเนี่ยจะทำให้ขาเขาเล็กด้วยพอขาเล็กเกิดอะไรขึ้น ขนบางใช่ไหมครับทำให้ขาเล็กทีนี้หน้าก็จะดูแหลมทีนี้สำหรับน้องคนนี้ด้วยสไตล์ Black Tan เนี่ยยากที่จะหน้าแบบสั้นๆหักๆแต่อย่างคนนี้เขาก็มีมีกระบอกปากหน่อยนะครับก็จะยาวหน่อยแต่ทีเนี้ยพอขนเขาเยอะมันจะช่วยทำให้ปากนี่อูมีขนแก้มขึ้นมาแต่ก็ต้องรอนิดนึงนะครับช่วงอายุประมาณสามเดือนครึ่งสี่เดือนห้าเดือนตรงหน้าเนี่ยจะดูแหลมเป็นพิเศษเลยแต่ขนตัวก็ยังจะมีอยู่ทีเนี้ยพอย่างเข้าสู่ปีครึ่งสองปีขนกลับมาขนแก้มเขาจะโค้งออกมาจะทำให้หน้าดูไม่ไม่แหลมทุกอย่างจะดูโอเคขึ้นสำหรับจุดนี้อ่าสำหรับตัวนี้นะครับ นี่คือจุดที่ทำให้ราคาเขาน้อยกว่าอีกคนหนึ่งนะครับอ่าทีเนี้ยตรงเนี้ย จะไปกลายเป็นสีน้ำตาลขึ้นนะครับอ่าตรงนี้จะกลายเป็นสีน้ำตาลขึ้นตรงคิ้วตรงแก้มอะไรประมาณนี้นะครับจะไม่ได้ออกเป็น silver ซะทีเดียวนะครับทีนี้อ่าต่อมานะครับผม ต่อมาสำหรับสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับตัวนี้ อ่าต่อมาสำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นน้อง พี่น้องกันอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องกันนะครับผม คนนี้จะออก black silver มากกว่าแล้วก็ดูหน้าเห็นไหมครับหน้ามีความสั้นหักมากกว่าขนดีมากนะครับแล้วก็ขาเขอใหญ่มาก ทรงสั้นทุกอย่างสวยโอเคแล้วขนแน่น เห็นไหมพอพอขนแน่นๆเนี่ยเวลาเราจะหวีขนเราต้องใช้หวีแบบนี้นะครับไปใช้หวีแปรงไม่ได้นะ ไปใช้หวีแปรงไม่ได้นะ เนี่ยเราต้องใช้เห็นไหมครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ จะไปใช้หวีแปรงไม่ได้นะครับเราต้องใช้หวีที่เป็นซี่แบบนี้แล้วดูตีขน นะครับ นี่เห็นไหมหล่อมากคนนี้สุดยอดเลยพอมาเห็นความแตกต่างพอมาอุ้มเปรียบเทียบกันหน่อยอุ้มเปรียบเทียบกันหน่อย ความแตกต่าง <laughs> ส้นจังส้นจังอ่ะเห็นไหมครับลักษณะกระบอกปากรูปปากที่แตกต่างกันเห็นไหมครับ นี่คือเป็นตัวเกณฑ์ที่ทำให้เราเปรียบเทียบเรื่องเรทความสวยเรื่องราคาของน้องทั้งสองด้วยแต่เรื่องขนเห็นไหมครับไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับขนผมว่าใช้ได้โอเคเลยนะครับหุ่นเหินคนนี้ก็ดูสั้นกว่าเนาะขาใหญ่กว่านะครับลูกของคุณพ่อคอบบ้าโอเค ทั้งสองเลยนะครับ ถ้าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม อยากขอรูป ขอคุณพ่อคุณแม่หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับทักที่ Line at sign Heropom อยากสอบถามราคา rate ค่าตัวน้องไปที่ Line at sign Heropom นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ สอง หนุ่มลูกของคุณพ่อคอบบ้าด้วยนะครับ ทั้ง สอง หนุ่มเลยเป็นพี่น้องกันนะครับคลานตามกันมาเลยนะครับสำหรับ สอง คนนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สามารถเข้ามาชมเด็กๆได้แล้วนะ ที่ลาดพร้าว หนึ่งร้อยหนึ่งซอยสี่สิบหก หรือจะให้ไปส่งถึงบ้านเลยก็ได้นะครับ ทักมานะครับผมแล้วก็ท่านใดอยากได้อุปกรณ์ของใช้ของน้องๆ ก็สามารถสั่งไปพร้อมน้องได้ของเราก็มีพร้อมในราคาที่ถูกกว่าข้างนอกด้วยนะครับ ลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย